สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่สุขุมวิทสิบนะคะ มีโรงแรมมาแนะนำ ตอนนี้เราอยู่บนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมแกลเลอเรียสิบในซอยสุขุมวิทสิบค่ะ โรงแรมนี้มีแค่แปดชั้นเอง และนี่ก็คือชั้นดาดฟ้าของโรงแรมค่ะ ก็จะมี swimming pool แล้วก็มียิมด้วย แล้วอันนี้ก็คือที่ทานอาหารตอนเย็นอาหารก็จะราคาก็ราคากรุงเทพราคาโรงแรมก็ออกจะแรงนิดนึง เดี๋ยวเราจะพาดูในห้องนะคะ คือเราจะอยู่ชั้นล่างเลยก็ประมาณชั้นสอง เพราะว่าถ้าอยู่ชั้นบนบนมันจะไม่มีระเบียง แต่อันนี้คือชั้นล่างก็จะเป็นพิเศษหน่อยก็คือมีระเบียงด้วย แต่เอาจริงๆแล้วระเบียงไม่ได้ใช้เลย เพราะว่ายุงมันเยอะ เพราะว่าเนี่ยเขามีสวนให้นิดหนึ่ง เขาจะทำระเบียงให้แค่สี่ห้องเองค่ะ พอเราเดินออกจากโรงแรมมาท้ายซอย ห่างจากโรงแรมประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร ก็จะเจอสวนเบญจกิติ เช้าเช้าสดชื่นมาก พอเดินออกหน้าปากซอยเลี้ยวซ้ายก็จะไปซอยแปด ซอยสิบเอ็ด ซอยสี่ ซอยสี่ก็คือนานาพลาซ่า ซอยแปดก็มีของให้กินตั้งเยอะแยะ กลับมาต่อที่สวนเบญจกิติ ตื่นเช้าๆมารับอากาศบริสุทธิ์ สามารถวิ่งออกกำลังกายได้ รอบๆนี้ก็ประมาณ สองกิโล สามารถวิ่งได้สองรอบ หรือไม่ก็ถ้าเป็นเรารอบเดียวก็จุกๆแล้วกลับไปอาบน้ำกินอาหารเช้าที่โรงแรมต่อได้เลย เขาก็จะมีแยกโซนจักรยานให้ เป็นสัดเป็นส่วน ทางคนเดินทางคนวิ่ง ทางรถวิ่งมอเตอร์ไซค์วิ่งเขาก็แยกให้เป็นสัดเป็นส่วนค่ะ อันนี้ก็คือสะพานจากท้ายซอยสุขุมวิทสิบเข้าไปในสวนเบญจกิติ ตรงแม่น้ำอันเนี้ย ตรงสวนอันเนี้ย ตัวเงินตัวทองก็จะเยอะหน่อยๆ ซึ่งเราเห็นมันว่ายน้ำเล่นตลอดเลย เรามาวิ่งออกกำลังกายจะเห็นได้บ่อยมากเราชอบมาพักที่ซอยสิบมากเลย เพราะว่ามันเงียบสงบดีอ่ะ ถนนเขาก็ไม่ได้มีรถวิ่งเยอะ ผู้คนก็ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ อันนี้ก็คือหน้าห้องของเราเอง เนี่ยถนนเขาก็จะเงียบเงียบ ไม่ค่อยมีใครผ่านเข้ามา มีน้อยมาก นอกจากคนจะเข้าไปในสวน ที่โรงแรมเขาก็จะรวมอาหารเช้าด้วย เราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแต่ว่ารสชาติอร่อยมาก ให้ห้าดาวเลย คะแนนเต็มสิบให้แปดเลย ส่วนตัวแล้วไม่ชอบอยู่กรุงเทพเท่าไหร่ เพราะว่ารถติด แต่ซอยสิบนี้ทำให้เราเปลี่ยนใจเลย ถ้าเรามีโอกาสมีบ้านเราจะมีบ้านที่ซอยสิบนี่แหละ หรือบริเวณแถวๆนี้ เพราะว่ามันสะดวกสบายมาก แล้วเราสั่งอาหารใน Grab มาส่งที่โรงแรม อาหารแต่ละเจ้าเราลองสั่งกินหลายๆเจ้า อาหารแต่ละเจ้าอร่อยมาก อร่อยแบบแทบจะทุกเจ้าเลย เราเราให้กรุงเทพเป็นอาหารที่เป็นสถานที่ที่อาหารอร่อยที่สุดเลย
ฝีมือออกไปขายได้เลย ไป ไปแข่งรถขายกัน
อาหารไทยที่อร่อยมาก แล้วพอเดินเลี้ยวขวาจากซอยสิบมาประมาณร้อยสองร้อยเมตร ก็จะเจอลานเบียร์ ลานเบียร์ก็จะเปิดขายตอนช่วงสี่โมงเย็นขึ้นไป แล้วก็จะมีของขายเยอะมาก อยากได้เสื้อยืด อยากได้เสื้อกล้าม แต่ก็ลืมซื้อมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสหน้ากลับไปซื้อใหม่ เพราะตอนนั้นมัวแต่ห่วงกิน ดูอาหารแต่ละอย่างน้ำผลไม้ก็อร่อยสุดๆเลย แต่ราคาก็แอบแรงมาก สงสารคนไทยเหมือนกันนะ ที่แบบว่าค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อย แต่อาหารไม่ได้ balance กันเลย ราคาก็แอบแรงไปนิดนึง แต่ว่าก็อร่อยทุกอย่างแทบทุกอย่างเลย ก็เข้าใจว่าค่าครองชีพมันแพง แต่ค่าแรงก็ควรจะ balance ให้กันน้อยมีแต่ของน่าซื้อทั้งนั้นเลย แต่เราไม่มีตังค์ <laughs> เบียร์สดขายก็แอบแพงเหมือนกัน แก้วละร้อยแปดสิบหรือเปล่า เป็นแก้วพลาสติกน้อยๆไหมร้อยแปดสิบ โอ้ยฉันไปกินเซเว่น ไม่แต่ฉันก็ช่วยเขาซื้อ ฉันสนับสนุน ชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่ แต่ฉันไม่มีแรงสนับสนุนเยอะ เออ ก็กินได้นิดๆหน่อยๆ ถ้าจะกินให้เมาก็ดูกระเป๋าในตัง เอ้ย ดูตังในกระเป๋า เอ้ย อื้อ ถูกแล้วอันนี้เราออกมาเร็วนะ อันนี้เพิ่งสี่โมงเอง เพิ่งเปิดให้เข้า แต่ถ้ามาช้ากว่านี้แทบจะไม่มีที่นั่งเลยนะ ที่นั่งเต็มคนจะเยอะ แถวนี้คือคนเยอะมาก เก้าอี้พวกนี้แทบจะไม่มีให้นั่งเลย ไม่รู้ผู้คนมาจากไหน สงสัยเขาเลิกงานมามั้ง อันนี้ฉันได้เงาะมาจากเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด ที่ food court แล้วก็มีมะขามหมู อาหารเจ้านี้ตรงลานเบียร์อร่อยมาก คนแน่นมาก อันนี้เพิ่งแค่เริ่มต้นนะ เดี๋ยวสักพักนี่จะคนแน่นเลย เราได้ข้าวผัดไข่หนึ่งจานเจ็ดสิบบาท อืม ใช้ขาชี้ไปเลย นี่จะถ่ายให้ดูเล้ง สงสัยน้ำต้มกระดูกที่เขาใช้ทำน้ำซุป เป็นเพราะน้ำซุปเขานี่อร่อยมาก อร่อยแทบทุกอย่างเลยอะ แนะนำข้าวผัดไข่ <laughs> ข้าวผัดไข่ ผัดไทยนี่เขาขึ้นชื่อเลยนะ ลองสั่งข้าวผัดไข่
คุณพระ
สั่ง
ร้านนั้นขายดีมากแล้วก็อร่อยมาก
ผัดไทยมาก็อร่อยทั้งสองอย่างเลย แล้วก็สั่งผัดผักมากินด้วย
Mom favorite.
กะหล่ำผัดน้ำมันจ้า ให้เดาว่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท คุณพระ จริงๆ ไม่ผิด ฟังไม่ผิด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตายแล้ว จะเอาไว้ขายให้ฝรั่งอย่างเดียว ใช่ไหม คนไทยมีสิทธิ์ได้กินไหม ก็ว่าไป คนไทยก็ซื้อเยอะอยู่นะ ยืนซื้อเยอะนะ อืม แล้วถ้าเดินเลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆ ตรงซอยคาวบอย ก็จะมีกินเนสขายจากแท็บเลย เออ ว่าไป ใครเคยเที่ยวซอยคาวบอยมั่ง ทำไมมันดูหลงเหลง ดูเหมือนไม่ค่อยมีผู้คนหรือว่ายังไง ฉันตกข่าวอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เรานั่งอยู่ในบาร์ตรงซอยนานา ไม่รู้ว่าใช่เจ้านี้หรือเปล่าที่เขาดังใน ติ๊กต็อก อะ เคยเห็นผ่านตา เพราะว่าเขามาตั้งใหม่ๆ แต่ว่าเราอยากกินมาก เพราะว่าเรานั่งอยู่ในบาร์ แต่ว่าที่บาร์เขาก็มีอาหารเสิร์ฟ มีอาหารขายเหมือนกัน เขาเลยไม่ให้เราซื้อจากร้านข้างนอกเข้ามากิน
อืมกิน
แล้วเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นนานมากตั้งแต่เที่ยงยันเย็นยันยันมืด
แซ่บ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 
จนตอนเนี้ยประมาณเย็นช่วงสี่ห้าโมงเย็นเขาก็จะมาตั้งร้านตรงหน้าบาร์ตรงตรงซอยตรงถนนเลยอะ ก็คือแบบมันยั่วน้ำลายมาก เขามาขายยำส้มตำของแซ่บๆ ผู้คนก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว นี่จ้า ทำกับข้าวขายตรงสายไฟระยัวระยะไปเลย ไม่เป็นไรคนไทยสบายสบาย คนไทยที่แปลว่าอิสระ แล้วก็ได้เวลาออกจากซอยสี่ซึ่งนั่งแช่อยู่เป็นวัน ออกมาซอยแปดต่อ ดูอันนี้สวยมาก เขาตกแต่งได้สวยมากเลย นี่ก็คือรถส่งน้ำแข็งอินดี้ ตอนนี้กำลังจะเดินไปเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากจากโรงแรม ก็ออกจากสุขุมวิทมาก็เลี้ยวขวา เราไม่ต้องเดินตามถนนข้างล่าง เราเดินขึ้นสะพานไปเลย เดินไปไม่ ไม่ถึง แปดร้อย เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโล ไม่น่าจะถึง ก็จะมาที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ก็มีทุกสิ่งอย่างอย่างที่ทุกคนรู้ ตรงข้างนอกเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็น อ่า บี ที เอส ของอโศก ซึ่งมันไปเชื่อมต่อได้หลายที่มาก แล้วก็แนะนำอันนี้อยู่ครัวคุณปุ๊ก ก็คืออยู่ตรงซอย สิบเอ็ด ตรงข้ามกับฝั่งซอยแปด ข้ามสะพานลอยมาก็จะเจอร้านอาหารครัวคุณปุ๊ก ซึ่งแนะนำอาหารอร่อยมาก อันนี้ก็คือข้าวซอย เอ่อ ไม่แพงมากแต่ก็อร่อย แล้วก็ตำถั่วลาบหมูซึ่งอร่อยมาก เราจะเป็นคนที่กินอาหารน้อย แต่ว่าแนะนำร้านนี้เรากินได้เยอะมาก พาดูบรรยากาศปล่อยรถหน่อย เวลาไฟแดงไฟเขียวจะชอบยืนมองรถ Amazing มาก รถมันเยอะดี ไม่เหมือนบ้านนอกของฉันเลย ไม่มีรถสักคัน ขอต่ออีกหน่อยนะ เดี๋ยวจะดูตอนที่คนข้ามถนนเสร็จแล้วเขาปล่อยรถ มัน Amazing มาก ในความคิดของเราคือมัน Amazing มาก เอ้าด้วยนั่นไม่วิ่งวะ อันนี้ก็คือท้ายซอยของซอยแปดนะคะ ซอยแปดเดินเข้ามาก็จะมีผับมีบาร์สองข้างทางมีร้านอาหารน่านั่งทั้งนั้นเลย เบียร์ก็ราคาของคนกรุงเทพเลย แล้วก็จะเดินเข้าไปสุดท้ายซอยก็จะมีพวกอาหารพวกอะไรขายก็ซอยก็จะประมาณนี้ไม่ถือกับว่าวุ่นวายมาก
I think so. Babe, look at that.
Yeah, all the little statues.
Have an order this as well, Beth. Beth, twenty, twenty-four hour food. Ooh, I want this. I want this. And that. I haven't eaten that for a while.
Is that twenty-four hour food?
Is here? ต้นอันนี้หาดูยากแล้วไหมในบ้านนอก มีหน้าละมันหนีมาอยู่ในกรุงเทพนี่เอง ตรงบ้านนอกไม่มีเลยสักต้นแม่ Where to go that way? Nana.
No, our, our road is that way.
Huh?
I think Cowboys over there.
So we go this way. Go gym. จะบอกว่าปีกไก่ทอดที่กรุงเทพทำไมอร่อยหลายเจ้ามาก สั่งกินลองสั่งกินประมาณ สามสี่ เจ้า อร่อยทุกเจ้า นี่เบียร์นี่หนึ่งร้อยบาท เบียร์สด
Tiger
สิงหา แล้วก็ไทเกอร์
hundred baht.
สั่งกินสั่งช้าง สลับกันไป
Five dollar.
Five dollars for a draft pints, happy hour. Here.
อันนี้ก็คือท้ายซอยสุดของซอยนานาเดินเข้ามาก็เจอคุณลุงเนี่ย แกนั่งขายพวงกุญแจอยู่ข้างทางก็เลยช่วยแกซื้อ สุดท้ายแล้วขอบคุณที่รับชมมากนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า